สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะให้จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่16กันยายนถึง30กันยายน2568นะคะอาจารย์ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุก Subscribe ไลค์แชร์ ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเริ่มต้นที่ภาพรวมของดวงด้วยพลังงานไพ่คู่บุญนะคะพลังงานไพ่มีความแม่นยำมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลังอยู่ที่ตัวไพ่เองอยู่แล้วนะคะถ้าท่านเชื่อมั่นศรัทธาสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นจริงค่ะ ไพ่บอกว่าช่วงชีวิตที่ดีขึ้นนะคะต่อไปนี้ชีวิตของท่านจะเป็นช่วงขาขึ้นแล้วนะคะ จะเปิดรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะคะอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาอุปสรรค จะคลี่คลายปลดล็อกทุกปัญหาได้นะคะหรือบางท่านอาจจะมีโอกาสไปร่วมพิธีครอบเศียรก็ได้นะคะ แต่ไม่ได้แปลอย่างนี้เสมอไปจากหน้าไพ่เฉยๆนะคะบางท่านก็อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ ก็ตามความหมายไพ่ก็แล้วกันว่าท่านทำดีท่านเคารพศรัทธา ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำไปนั่นแหละค่ะกำลังที่จะเหมือนกับเป็นพลังบุญหนุนดวงทำให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะ ท่านจะได้ข่าวดีทางการเงินค่ะ การทำมาหากินของท่านนะคะ ไหลลื่นค่ะเงินไหลมาเทมาแน่นอนนะคะในตำแหน่งการคอนแทคก็มีความสุขค่ะเจรจาพาทีค้าขายอะไรกับใครก็ราบรื่นสำเร็จหมดเลยนะคะตำแหน่งที่อยู่อาศัยที่บ้านท่านมีเทวดาปกปักรักษา คนในบ้านรักใคร่กลมเกลียวกันดีนะคะ ญาติพี่น้องก็ร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีมากๆเลยค่ะ ในตำแหน่งบุตรบริวารลูกน้องดีลูกน้องขยันขันแข็งทำให้งานการก้าวหน้าเติบโตได้เร็วเพราะมีลูกน้องดีหรือถ้าท่านมีบุตรท่านเป็นคนเก่งกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจหรือท่านกำลังวางแผนนะคะที่อยากจะลงทุนทำอะไรนะคะ ดาบอยู่ในมือการเงื้อดาบการตัดสินใจแล้วภาพคนนั่งอยู่บัลลังก์คือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นค่ะ พลังงานไพ่ในตำแหน่งปัญหาอุปสรรคนะคะ เป็นรูปองค์ หน้าเกี้ยวนะคะหมายเลข38คู่ธาตุลม อาจารย์บอกเลยว่าในเมื่อมีองค์พญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุณอยู่ศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรที่มีอยู่จะคลี่คลายหมดนะคะในตำแหน่งคู่ครองคนรักค่ะ คู่ครองของคุณเป็นคนดีนะคะเป็นคนกตัญญูกตเวทีกับผู้มีพระคุณนะคะเขาวางตัวดี เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเหมือนผู้ที่มาเสริมดวงหนุนดวงท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขร่ำรวยได้นะคะ ในตำแหน่งสุขภาพให้ระวังเรื่องเข่าขา นะคะ อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ถึงขั้นเป็นโรคร้ายแรงสำหรับคนสูงวัยนะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สิ่งดีๆยังเหลืออยู่หมายถึงคุณงามความดีการกระทำของท่านนะคะ ผู้ใหญ่เขาเห็นคุณค่าอยู่เสมอนะคะเขาไม่มองข้ามมองผ่านท่านยังมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งถูกโปรโมทได้นะคะ ในตำแหน่งกรรมการงานท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จริงๆค่ะมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการงานท่านมั่นคงก้าวหน้านะคะ ในตำแหน่งโชคลาภลาภลอยนะคะหมายเลข22ค่ะไม่ว่าท่านจะทำงานเสริม อะไรอยู่ก็ตามท่านจะมีคนเหมือนสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นงานรายได้เสริมกับรายได้หลักเกือบจะพอๆกันเลยคือรายได้เข้ามาเยอะมากๆค่ะ ใบสุดท้ายค่ะไพ่บอกว่า อะไรก็ตามนะคะที่เราจำเป็นที่ต้อง เหมือนตัดสินใจถ้าเราเห็นว่าบางสิ่งบางอย่าง รั้งเอาไว้แล้วมันไม่เกิดผลดีก็ควรที่จะตัดใจปล่อยไปนะคะอยู่ที่ตัวท่านกำลังตัดสินใจที่จะเคลียร์หรืออยากตัดอะไรออกไปที่มันเป็นปัญหากับชีวิตให้ตัดสินใจตัดออกไปได้เลยแล้วท่านจะมีความสุขนั่นเองนะคะต่อด้วยดวงความรักนะคะงานดวงความรักคนมีคู่ชาวเมถุนนะคะขอดูพลังงานของท่านก่อนนะคะ ไพ่ขึ้น Justice ชาวเมถุนท่านเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็มีเหตุมีผลเชื่อมั่นตัวเองนะคะ เป็นดวงลุยๆ แบบสู้ๆอะค่ะดวงไม่อ่อนแอนะคะดวงแบบ คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นปากกับใจตรงกันเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับคนทางไกล ถ้าเป็นความรักน่าจะพูดคุยกับชาวต่างชาติอยู่ก็ได้กำลังตัดสินใจอยู่ว่า เราเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขาได้ไหม เขา จริงจังกับเราจริงไหมหรือมาหลอกโน่นนี่นั่นนะคะท่านอาจจะเหมือนกังวลอยู่น่าจะคุยกันมาสักพักแล้วล่ะดูจากดวงนะคะ จริงๆแล้วไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่เสียหายนะ ถ้าคนเนี้ยเขา เคย รับปากรับคำจะช่วยเหลืออะไรเขาก็ยังช่วยและเขาบอกจะเดินทางมาหาคุณเขาก็กำลังเดินทางมานะคะคุณต้องเจอเขาในปักนี้ล่ะค่ะ นะคะไพ่ดีมากๆเลยเขาเป็นคนมีฐานะมีความเป็นอยู่ที่ดีเขาจะ support ดูแลคุณได้นะคะจากพลังงานไพ่ของคุณขึ้นมาแบบนี้ซึ่งตัวคุณเองก็อยู่ในช่วงของการลังเลอยู่บ้างนะคะถ้างั้นมาดูคนนั้นเลยค่ะเขาจริงใจจริงจังและรักคุณจริงๆไหม Six of Wands ไพ่โอ้โหไพ่ Victory ขยายด้วยหนึ่งถ้วยคนนี้รักจริงหวังแต่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Justice เป็นเรื่องของกฎระเบียบสังคมกฎประเพณีหรือ เป็นเรื่องของพันธสัญญาก็คือจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนนี้เขาตั้งใจจริงค่ะเขาจะต้องโอ้โหดูสิ10ถ้วยเขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ เหมาะสมกับเขาที่สุดเป็นคนที่จะเข้ามาเติมความสุขให้กับเขา นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เขาจะ แบบรักและเทิดทูนมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้ เขาตั้งใจแล้ว เขาตัดสินใจแล้วว่าคุณคนเดียวที่จะอยู่ในชีวิตของเขาและเขาพร้อมที่จะ8เหรียญ support ดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องของความรักเรื่องของความ อุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องของหัวใจที่เขาอยากที่จะให้คุณสบายอกสบายใจ เขาทำทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ ขอไพ่สรุปในเกณฑ์อนาคตที่ จะเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ พลังงานไพ่3ดาบ แล้วก็อัศวินถ้วยไม่ต้องไปกังวลว่า คุณจะผิดหวังหรืออะไรนะคนนี้เขาอ่ะจริงจังจริงใจนะคะคุณแค่อาจจะคิดมาก นะคะไม่แน่ใจ เพราะว่าอาจจะเคยแบบผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนแต่ ครั้งนี้จริงค่ะนะคะ8ไม้กับ1ไม้ คุณจะถูกยกย่องให้เกียรติเขาจะให้ความรักกับคุณมากๆนะคะ เขาเลือกคุณตัดสินใจแล้ว อนาคตคุณกับเขาจะได้ครองรักกันนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะขอ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่นะคะ เขาอยากจะบอกว่าให้โอกาสฉันได้รักคุณได้ไหมเนี่ยเขาอยากจะบอกความรู้สึก กับคุณนะคะ Can you give me a chance to love you นะคะขอข้อความอีกใบนะคะเขาบอกว่ายังไง บางสิ่งบางอย่างนะคะเขาน่าจะมีคำพูดอะไรที่ทำให้คุณแบบ รู้สึกไม่สบายใจอยู่บ้างนะคะเขาบอกว่าเขาเสียใจอะไรก็ตามนะคะที่มันเป็นความผิดพลาดเขาขอโอกาสอีกครั้งนะคะ I'm truly sorry for what I did. Please give me a second chance นะคะ พออีกใบค่ะเขาบอกว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่ฉันจะรักไม่มีใครที่จะมาแทนที่คุณได้ในใจฉันเลยนะคะ You are my only love. No one can replace you. ขอพลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาพร้อมที่จะดูแลคุณ support คุณช่วยเหลือคุณนะคะอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาของคุณนี่คือภาพคนผู้ชายนี่ปลอบใจผู้หญิงคนนี้อยู่นะคะเหมือนคุณจะได้รับการปลอบประโลมปลอบใจเนี่ยเวลาคุณมีปัญหาอะไรเนี่ยคนคนนี้เขาจะเป็นกำลังใจไม่ทอดทิ้งคุณเขาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ เขาบอกเลยว่าเขาอะรักคุณจริงภาพคนคุกเข่าขอความรักนะคะ เขาจะขอความรัก จากคุณค่ะ ขอไพ่สรุปหรือไพ่คำแนะนำนะคะ อาจารย์ขอตัดไพ่ดูเลยนะคะ ไพ่จะสรุปหรือแนะนำว่าอย่างไรนะคะ The Magician นะคะแล้วก็ Two of Pentacles นะคะ ถ้าจากพลังงานไพ่นะคะไพ่จะบอกเลยว่าให้แสดงความ รู้สึกที่แท้จริงตัวเองออกมาอย่าไปเก็บอะไรไว้นะคะเนี่ยเป็นภาพคนยื่นดอกไม้ให้อีกคนหญิงกับชายนะคะเหมือนบอกรักกันให้ความรู้สึกให้อีกฝ่ายได้รับรู้นะคะ ให้เขารู้เลยว่าเราคิดอะไรนะคะ Two of Pentacles เป็นสิ่งที่เหมือนกับ การที่จะเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกรณีที่ อีกคนต้องการความช่วยเหลือในด้านใดก็ตามอย่านิ่งดูดายพร้อมที่จะเข้าไป support และก็ไปถ้าไม่ได้แปลว่าช่วยเหลือเรื่องเงินก็ช่วยกำลังใจก็ได้นะคะไพ่น่าจะบอกว่า อย่าทอดทิ้งกันกรณีที่อีกฝ่ายมีปัญหาอะไรก็ตามนะคะให้เข้าไป ให้กำลังใจทันทีนะคะนี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะโอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดนะคะ 9ถ้วย ลักษณะไพ่นอนเอกเขนกแบบสบายสบายเลยนะคะ กำลังมุ่งมั่นทุ่มเทกับงานอยู่3ไม้นะคะ1ถ้วยน่าจะมีใครบางคนเข้ามาได้ในปักนี้นะคะสำหรับ คนโสดนะโอ้โหเป็นคนที่ แบบมีชื่อเสียงมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีมากที่จะมายื่น ความรักให้คุณเปิดประตูหัวใจของคุณได้นะคะ ไพ่บอกว่ามีความรักที่ดีๆเข้ามาแล้วนะแล้วคุณจะรับ ความรักครั้งนี้เข้ามา ในความ รู้สึกของคุณจริงๆไหมให้โอกาสกับตัวเองไหมนะคะไพ่ขึ้นราชาดาบ The Magician นะคะคุณตัดสินใจได้นะคะในการที่จะ พิจารณาไตร่ตรองกับคนที่เข้ามานะคะ คุณค่อนข้างหวาดระแวงเหมือนกันคุณกลัวที่สุดคือ มาหวังผลประโยชน์อะไรประมาณนั้นคุณจะไม่ได้โอเคง่ายๆนะคะคุณอาจจะใช้เวลาทดสอบเขาอยู่สักพักเลยนะคะ แต่ก็มีโอกาสนะคะเพราะไพ่ขึ้น10เหรียญที่จะ ได้รับความไว้วางใจจากคุณและ เปิดใจรักกันเกิดขึ้นนะคะขอไพ่สรุปอีกครั้งค่ะคนโสดคุณได้เปิดใจกับเขาพร้อมที่จะเป็นความรัก คู่รักกันไหม7ดาบ9เหรียญความหวาดระแวงที่คุณมีมันหายไปนะคะด้วยตัวเขาคนนี้ไม่ได้คิดที่จะมา หลอกลวงอะไรคุณนะคะไพ่ The Hermit กับไพ่ The World เขาไม่ได้ พูดในเรื่องของผลประโยชน์อะไรกับคุณเลยแต่เขามีแต่จะนำเสนอช่วยโน่นนี่นั่นกับคุณมากกว่านะคะ ด้วยการกระทำหรือความดีหลายๆอย่างของเขาทำให้คุณ Two of Cups ค่ะเปิดใจกับคนคนนี้ค่ะศึกษานะอ่านหนังสือศึกษาเรียนรู้ในเมื่อเขาไม่ได้เข้ามาแบบหลอกลวงแสงสว่างต่างหากล่ะเขาคือแสงสว่างที่มาเปิดชีวิตคุณทำให้คุณเห็น ชีวิตอะไรที่มันสวยสดงดงาม The World นะคะเขามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทำให้คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันน่าอยู่ โลกนี้มันสวยเหลือเกินอะไรประมาณนั้นเลยนะคะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ